บอกเลยว่าการเกษียณอายุเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลยความสุขทุกคน แตกต่างกันมันอยู่ที่เราจะสุขกับมันหรือเปล่า สวัสดีครับผมลุงอ้วนกินกะเที่ยวอายุตอนนี้ก็67แล้วครับ ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่ตอนที่ลุงเล่นพันทิปเกือบ20 ปีที่แล้วใช้ชื่อนี้ลุงอ้วนกินกะเที่ยวแล้วก็ใช้ชื่อนี้มาตลอด อย่างลุงก็กินมานานนะกินจนในพันทิปเขาบอกว่าเป็นเซียนข้าวมันไก่ไม่มีข้าวมันไก่ร้านไหนที่ผมไม่เคยกินนะในพันทิปไปดูได้มีเป็นหลายร้อยร้านมากในกรุงเทพที่ไหนเด็ดที่ไหนอร่อย ไปมาหมด ลุงนี่แปลกอย่าง อยู่บ้านนะเดินแล้วมันก็ปวดเมื่อยจะลุกจะนั่งขึ้นบันไดบางทีชั้นสองยังต้องค่อยๆโหนบันไดแต่พอรู้ว่าไปเที่ยวนะ energy มาเลยแพ็คกระเป๋าเสร็จกระเป๋า2ใบแครี่ ไปสนามบินเดินเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บไม่ต้องจับราวบันไดขึ้นได้เที่ยวได้ไปได้หมดแต่พอกลับมาถึงสุวรรณภูมิเนี่ย หมดแรงอันนี้มันผมคิดว่ามันเป็นเหมือนจิตวิทยาอย่างหนึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ รถบ้านเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าตั้งแต่วัยรุ่นแล้วแหละ 30-40 ปีมาแล้วไปเที่ยวเมืองนอกเห็นแต่ลุงมาทำเอาตอนปีที่แล้วนี่เองออกมาตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วลุงเพิ่งไปได้แค่ 4-5 ทริปเองเอาในแง่การลงทุนมันไม่คุ้มหรอกแต่เพื่อความสนุกสบายใจลุงก็เลยลองทำขึ้นมา คุณลองนึกจินตนาการลุงซึ่งลุงนึกไปแล้วแล้วลุงทำมาแล้ว สมมติคุณอยากไปสุพรรณ คุณเคยไปตลาดสามชุกแถวนั้นมันไม่มีโรงแรมแต่คุณอยากจะตื่นเช้าๆมาดื่มด่ำกับตลาดเก่าๆผมทำแล้ว ผมเอารถไปจอดแม่งข้างตลาดเลยนอนอยู่คืนตื่นขึ้นมายังไม่ล้างหน้าเลยเปิดประตูปุ๊บเจอร้านกาแฟลงมานั่งกินกาแฟเลยคุณลองดู feel อย่างเงี้ยดีจริงๆประมาณแบบนั้น เรื่องสุขภาพสำคัญพอเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเลย50มาเนี่ยเรื่องการกินเนี่ยแก้ได้อย่างเดียวก็คือลดอาหารที่คิดว่ากินแล้วแย่แน่ลดลงไปอย่างลุงเนี่ยปีหนึ่งถ้ามีเวลาก็จะตรวจได้ถึง3ครั้งไปตรวจร่างกาย ความสุขทุกคนแตกต่างกัน คุณอยู่บ้านคุณเลี้ยงหมาคุณก็มีความสุขปลูกต้นไม้ก็มีความสุขเลี้ยงปลาก็มีความสุข มันอยู่ที่เราจะสุขกับมันหรือเปล่า บางคนอยากจะทำโซเชียลแบบลุงเนี่ยไม่ยากสมมติเราอยู่บ้านเนี่ยเราชอบปลูกต้นไม้ทุกคนมีกล้องหยิบกล้องมาเลยพรวนดินปุ๊บตั้งกล้องเลยแล้วก็พูดไปในสิ่งที่เรารู้พูดในสิ่งที่เราทำแล้วถ่ายไว้ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยใช้มือถือนี่แหละถ่ายไปตอนตอนถ่ายรูปนิ่งๆแล้วก็บรรยายไปแล้วเราก็จะไปจดจ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันจะทำไอ้นู่นนี่สมองมันไม่ฝ่อแล้วทำได้ การที่เรามีอายุเยอะเนี่ย50 plus หรืออย่างลุงเนี่ย60 plus ไปแล้วเนี่ยซึ่งถือว่าเกษียณอายุแล้ว บอกเลยว่าการเกษียณอายุเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลย มันแค่ตื่นขึ้นมาเป็นอีกวันหนึ่งเท่านั้นเองที่ไม่ต้องไปทำงานเพราะเราอย่าไปซีเรียสบางคนจะมีความรู้สึกว่า ฉันเหงาฉันไอ้โน่นไอ้นี่คุณทำให้ชีวิตเป็นปกติเลย ใช้ชีวิตให้เป็นปกติ อย่าไปซีเรียสอย่าไปหมกมุ่นกับสิ่งเก่าๆตัวผมเองนะฮะผมคิดอยู่ข้อหนึ่งอะไรไหมความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราเรา ไปเรียกมันมาหาเราเอง คือถ้านิยามความเป็นลุงอ้วนนะ ตื่นขึ้นมาก็นึกถึงเรื่องกินเหมือนรสชาติผมคือข้าวแกงซึ่งอันนั้นนะคือรสชาติของผมอย่างเราไปกินข้าวแกงเนี่ยนึกถึงร้านข้าวแกงแล้วคุณมีกับข้าว10 อย่างข้าวน้ำแกงผัดขิงผัดพริกผัดกะเพราผัดอะไร 7-8 อย่างใส่ลงไปแล้วเรานั่งกินแล้วมีความสุขนั่นคือรสชาติที่หลากหลายมาก นั่นแหละชีวิตของผมผมชอบแบบนั้น อย่างในเมืองทองเนี่ยมันก็มีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านเหมือนกึ่งจะว่าจานเดียวก็ได้เป็นภัตตาคารจีนก็ได้เป็นอะไรก็ได้เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินว่ามันอร่อยไม่ต้องเข้าเมืองก็กินได้ร้านนี้สำหรับคนอยู่ย่านนี้เนี่ย โอเคตอนนี้อาหารเราได้ครบแล้ว ลุงมากินร้านนี้เลยร้านชื่อร้านบะหมี่ราชวงศ์ ซึ่งร้านเนี่ยมันเป็นร้านเก่าแก่โบราณที่อยู่ที่ราชวงศ์เพราะฉะนั้นอาหารที่เนี่ยมันจะค่อนข้างโบราณแต่ที่นี่คือสาขาเมืองทองธานีเอาเป็นว่าถ้าอยากจะกินอาหารอร่อยดูรีวิวให้ละเอียด ไปที่เพจลุงเลยครับ ลุงอ้วนกินกะเที่ยว Happy 50 plus.